นี่ โอ้ โดนสองตัว นี่ครับ ปลาทูอีกแล้วครับ มา สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆ นะๆ เซียนปลาและ FC ทุกๆ ท่านด้วยนะครับ มา วันนี้พามาเลาะยิงเหมือนเดิมครับ ปลายฝนต้นหนาว วันนี้มากับบรรยากาศฟ้าครึ้มๆ ครับวันนี้ นี่นะ วันนี้ไม่มีแดดเลยครับ EP ที่แล้วก็มาบ่ายก็เจอเยอะครับ แต่ยิงพลาดเยอะครับ เพราะมันปิดๆ เปิดๆ เนาะแดด วันนี้ก็ไม่ออกเลยครับ แดดนะ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะ เอายกยิงมาเหมือนเดิมครับวันนี้ EP ที่แล้วเอารางอลูมานะ ก็พอได้ตัวครับ เจอทับทิมด้วย เดี๋ยววันนี้เอายกยิงมาจะหมานไหม ใช้ลูกดอกแง่งเดียวเหมือนเดิมครับ ไป เรามาลุ้นกันว่าจะหมานไหมวันนี้นะ กับการยิงฟ้าครึ้มๆ ฟ้าครึ้มไม่กลัวครับ กลัวแต่ว่าฝนตกนะ <laughs> ไป วันนี้รถก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อย คู่กาย ไป เราไปลุ้นกันครับว่าจะหมานไหมวันนี้ โดน มา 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 เห็นแค่เงาๆ ครับ เอาไว้ก่อนครับ เพราะว่ามันไม่มีแดด <laughs> มันมองเห็นแค่ลางๆ นะ ใสสวยครับ ใสแดดเดียวครับพี่ๆ นะ เกือบขาดเลยนะ ดีที่ผมไม่ดึงแรงกว่านี้นะ ใส่นี่แหละ คนต้องการเยอะครับ เอาไปทำแดดเดียวเนาะ ปลากำลังมันครับช่วงนี้ กำลังเนื้อหวาน ไป ลุยกันต่อครับ ไป วันนี้น่าจะแดดไม่ออกทั้งวันแน่นอนครับ ผมว่านะ ดูแล้วน่าจะไม่ออกอะ วันนี้ลมนิดๆ นะครับวันนี้ ปลาก็จะมองยากๆ นิดนึงครับ จุดละแต้มก็เอาครับ ไป ไม่โดน ตัวใหญ่เลย เห็นแค่ลางๆ โดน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  เห็นแค่ลางๆครับเมื่อกี้ หลายตัวเลยนะ เห็นแค่ลางๆ สวยๆอุ้ยอย่าดิ้นแรง เดี๋ยวจะขาด เห็นหลายตัวเลยครับเมื่อกี้ มา นี่โอ้โดนสองตัว ปลาทูครับพี่ๆนะ ยิงนัดหนึ่งได้สองครับ นี่ครับ ได้กระสูบตัวหนึ่งครับ นี่ กระสูบ ช่อนไส้สวยครับ นี่นะมันอยู่ปากท่อนะมันหันมามองหน้าครับ สองแต้มครับ ปลาทูมันหมาน <laughs> ไป เดี๋ยวดูอีกครับจะมาอีกไหม ปากท่อนี้เห็นหลายตัวเลยนะ อุปสรรคคือมองตัวยากนี่แหละครับ โดนไหม อุ้ยเลยหัว ข้ามหัวปลา โดน โดนโดนโดนมา มา อย่าขาดนะ มา สวยๆครับ เต็มเลย เต็มปากท่อครับ โอ้ปลาทูอีกแล้ว ปลาทูอีกแล้วพี่ๆนะ ใจเย็นใจเย็น นี่ครับ ปลาทูอีกแล้วครับ อู้หมานครับวันนี้สองครั้งเลยครับ โอ้โหโคตรฟลุกเลยครับนี่ ปลาทู สวยๆมันอยู่ติดกันนะมันเยอะ มันหมานครับวันนี้ โอเค ไปลุยกันต่อครับ เดี๋ยวเฝ้าดูอีกเผื่อมันมา โอ เคนะ ไป ย้ายไม้กันดีกว่าครับ ดูครับไปหาที่ล้างรถก่อนครับ เนี่ย โอ้โหทาง สุดยอดมากเลยครับ <laughs> อุตส่าห์คิดว่านะมันจะแห้งนะ ต้องไปหาที่ล้างรถก่อนครับ ไม่ไหวมีแต่โคลนครับ โดน ไซใหญ่ ไซใหญ่ โดนโดน ไซใหญ่ ไซใหญ่ครับโอ้โหฟองเต็มเลย เห็นแค่เงาเงาครับ แม้นึกว่าเล็กครับ โผล่หัวขึ้นมาอย่างใหญ่เลยครับ แต่มันอยู่ใต้น้ำนะ โอ้โหมาตรงนี้เจอของใหญ่ครับ อย่าขาดนะ อย่าขาดก็พอ อู้ใจเย็นใจเย็นไซโลครับพี่นะ ไซโลครับ โอ้ดีนะทะลุ เข้าแก้มหมด อี นี่ครับ ไซโลอีกแล้วครับพี่ๆนั่นนะฝาครึมๆไม่ใช่ปัญหาครับ นี่ครับ หันข้างให้นะอยู่ปากท่อครับ ใหญ่มากครับ ไซโลอีกแล้วครับมาแล้ว นี่ครับหันหน้าให้นะ เข้าแก้มครับ สวยๆครับไป เก็บแต้มครับ มันหมาน ครึ้มมากเลยวันนี้ไม่มีแดดแน่นอน ไป จุดนี้แต้มเดียวก็พอครับ ย้ายไม้เลย โดนไหม อย่าบอกนะว่าไม่โดน โอ้โดนครับโดนเฮ้ยขาด โอ้โห ขาดเลยครับเมื่อกี้ ว่าจะไม่ให้ขาดแล้วนะวันนี้ ไม่โดนดีกว่าขาดนะครับ เสียดายปลา ใช่ปลา ปลาครับ มองตัวยากมากครับ ฝามันไม่เปิดนะ น่าจะไม่โดนนะ ไม่โดนครับ โดน เห็นเงาเงาครับ ขี่รถกลับมาเห็นเงาเงา ไม่รู้เล็กหรือใหญ่ เห็นเงาเงาก็เอาไว้ก่อนครับ มา สวยๆอยู่ มั้ง <laughs> ยังไม่เห็นตัวเห็นแค่เงาเงาครับ โอ้ยนึกว่าใหญ่ครับ โดนกลางตัวเลยนะ ยิงโดนแล้วก็เอาครับ มา ไกลด้วย โดนเฉยนะตัวเล็ก ใกล้ๆยิงไม่โดนนะตัวใหญ่ งงเหมือนกัน <laughs> นี่ โอเคครับ ไส้แดดเดียวของแท้ครับตัวนี้ ไป จุดละแต้มก็เอาครับ ขี่ย้อนกลับ วันนี้ยังไม่เจอปลากระโดดเลยครับวันนี้ เดี๋ยวเราดูไปทางทุ่งนานู่นนะครับ เผื่อจะมีปลากระโดดนะ วันนี้แดดไม่ออกให้เลยครับ ปิดปิดเปิดเปิดนะ โดนไหม เงียบกริบ ไม่โดน โดน เมื่อกี้เจอตัวใหญ่อยู่ฝั่งนู้นครับ มัน ไม่ยอมมานะ อย่าขาดพอครับ สวยๆอยู่ ลากไม้มาด้วย สวยๆอยู่ครับ กลับไปเปลี่ยนยางครับ เพราะว่ายางขาดนะ ลืมเอายางสำรองมาครับ <laughs> ตึงมากเลยทีนี้ โอเคครับสวยๆพี่ๆนะ ไป ไปครับ เส้นเดียวก็เอาอยู่ตึงมาก <laughs> ไป ไป โดนไหม ไม่โดน ตัวไม่ใหญ่นะ ตัวเล็ก ไว้ก่อนครับ ปล่อยไว้ก่อน หาตัวสวยๆก่อนนะ โดนไหม เอ้ย โดน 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 นึกว่าไม่โดนครับ มา มา อยู่ใต้ต้นตาลด้วยนะ อันตรายมาก ใต้ต้นตาล อ๋อ ได้ ดึงแล้ว ดึงแล้ว อย่าขาดก็พอครับ ใสสวย สวยเลยครับตัวนี้ มา อีกแต้มหนึ่ง ไปคลองนี้มั่งครับ คลองนี้ยังไม่ได้มา 2-3 วันแล้ว เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้าง ว่าจะหมานไหม มาแล้วแต้มหนึ่ง โดนไหม ไม่โดน โดน ตัวใหญ่ๆมาก็ยิง ไม่ได้ยิงครับ มันครึ้ม มองตัวยากมาก เจอตัวไหนก็เอาไปก่อนครับ อุ้ย จะขาด ติดแน่นเลยครับ ยางมันตึงนะ ใสสวยอยู่ ไม่เล็กหรอกครับ โอ้โห ถ้าดึงแรงกว่านี้ขาดแน่นอนครับ มา สวยๆครับ ฟ้ามันมืดนะ มองตัวยากยาก ไป ยางตัวนี้ตัด 14 เซนครับ <laughs> ดึงยากมากเลย เป็นยางธรรมดานะไม่ใช่ยางมียี่ห้อเนาะเป็นยางนอกธรรมดา แต่แรงใช้ได้เลยครับ ไปหาเลาะดูกันต่อครับอ้อมไปฝั่งนู้นแหละ วันนี้แดดไม่ออกทั้งวันแน่นอน โดนไหมนี่ โอ้อยู่ใต้นี้ไม่โดน แนวดิ่งเกินไปครับยิงไม่โดน โดนไหม โอ้ยไม่โดน โดน ขาที่ครับ มา น้ำมันลดมันอยู่ริมฝั่งครับ สวยๆ เสียดายแดดไม่ออกนะ จุดน็อกครับไม่ดิ้นนะ เข้าแก้ม เนี่ยใต้ป่าเนี่ยเยอะเลยครับแต่มันมองไม่เห็นนะเพราะว่ามันมืด แดดมันไม่ออกครับ ไปลุยกันต่อครับ ย้ายไปฝั่งโน้นครับ นี่ฝั่งโน้นดีกว่า โดน เห็นเงาเงานะ อุ้ยขาด ขาดจนได้ ขาดอีกแล้วครับวันนี้ โดนไหม เรียบร้อย มาอย่าพัน อย่าพัน ติดอีกเอ้า หลุดแล้ว ดีที่ใช้เงี้ยงเดียวครับหลุดง่าย มา อีกหนึ่งแต้มแล้ว ดูครับแดดเพิ่งออกตอนบ่ายนะ <laughs> ยิงตั้งแต่เช้าครับแดดเพิ่งออก ใสสวยครับพี่ๆนะ ไซส์ที่ลูกค้าต้องการครับ ไปลุยกันต่อครับ ไป ลุยกันต่อครับ ยิงกับวันฟ้าครึ้มๆแบบนี้ครับ โดน เล็กใหญ่เก็บหมดครับ อยู่ที่มันจะอยู่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ อยู่ โดนนานอี กลัวแต่จะขาดเนี่ยแหละครับ มา มา อู้โดนอะไรเนี่ย มา มา ใส่สวยอยู่ โอเค ไป มันมาครับ แดดเดียว ดึงแทบไม่ไหวครับ ต้องใส่รูที่สองเลยครับ <laughs> ยางมันตึงเกิน ตัดสั้นด้วยเนาะ14 เส้นครับ ไม่โดนอีก โดน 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 นึกว่าไม่โดนครับ หันหน้ามาอย่างสวย สวยครับสวยนู่นแหละอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเดี๋ยว มองตัวยากมากเลยครับ ลงไปพันอีก ขึ้นมา ใสสวยครับหันหน้าให้นะ ไป ไปพี่ๆแล้วนะ วันนี้ก็พอแล้วละ คงต้องกลับเลยแหละครับ เพราะว่ามันครึ้มทั้งวันนะวันนี้ เปิดนิดเดียวมันก็มืด ไปยาวเลยครับ มันก็มองตัวปลายากครับ น้ำใสเนาะเนี่ยบรรยากาศ ครึ้มแบบแทบจะมองปลาไม่เห็นเลยนะ วันนี้ยิงพลาดเยอะเลย แต่มาดูผลงานกันครับวันนี้ถือว่าได้เยอะอยู่หลายแต้มอยู่นะครับนี่ ได้ไซโลมาตัวหนึ่งนะครับ ประมาณ 10 กว่าแต้มนะน่าจะได้หนู ยิงไม่เคยนับครับ <laughs> ยิงอย่างเดียวนะ วันนี้ก็ถือว่าโอเคครับยิงพลาดเยอะอยู่ครับเพราะว่ามันมองไม่ชัดเนาะมันมองไม่เห็นครับ แต่ก็ยังโอเค ที่กลับเร็ววันนี้เพราะว่ายางมันจะขาด เอามาเส้นหนึ่งก็ขาดเส้นนี้ก็จะขาดแล้วครับนี่ มันเป็นขุยแล้วครับนี่ เป็นขุยแล้วนะเดี๋ยวดึงไปเดี๋ยวมันจะดีดใส่มือใส่อะไรบาดเจ็บ ไม่คุ้มครับ <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อนครับโอกาสหน้าค่อยมาแก้มือก็ยังดีครับดีกว่านะ โอเคครับพี่นะวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเจอกัน EP หน้าครับมันมาละพอได้กับข้าวแล้วก็เอาขายด้วยเนาะแบ่งขายด้วยครับลูกค้าต้องการเอาไปทำแดดเดียวเนาะ โอเควันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ